สวัสดีค่ะพี่คางคก สวัสดีค่ะพี่คางคกเขาชอบกินอะไรลูก
ชอบกินอะไร
กินแมลงเหรอกินแมงเม่าเหรอ
กินว่าเลย กินแมงเน่า
อ๋อกินแมลง
กินแมลง
กินแมงกินูน
กินแมง
วันนี้เด็กๆเห็นพี่คางคกไหมคะพี่คางคกมีกี่ขา
กินนู สอง
สี่ดิคะลูกพี่คางคก
อี
เข้ามาเฝ้าบ้านให้พลอยนะเข้ามาเฝ้ากินแมลง
กินแมลง
ใช่เขาจะชอบเข้าที่มันมืด จะขึ้นได้ไหมขึ้นได้แล้วเอาขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ขึ้นได้ ไป
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปเลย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 เลยขึ้นไปแล้วอุ้ย
อุ้ย
เอาเข้าไปแล้ว
บายบาย
ยังเขาไปเฝ้าบ้านให้พลอยไงเห็นไหมเนี่ย เขาชอบมากินแมลงตรงนี้มันมีไฟไง
ตัวหนึ่ง
ใช่เขาเป็น
ป๊าป๊าตัวหนึ่ง
ตัวไหน
ตัวหนึ่ง
อุ้ยมีอีกเหรออุ้ยมีสองเลยเหรอมานี่มาสองตัวเลยเหรอพี่คางคกมาสองเลยเหรอ
สอง
อุ้ยมาเฝ้าบ้านให้พลอยเหรอ เห็นไหมเด็กๆพี่คางคกนะครับเขาจะ
น่ารัก
น่ารักเนาะเขาก็น่ารักแบบเขาเนาะ
อันนี้ใหญ่
เนาะเขาไม่น่ากลัวนะพี่คางคกเขาชอบมากินแมลง
มันเก่งมาก
ใช่เขาชอบกินมดเนาะ เขากินมดไหม
ใช่
ใช่เหรอเขามากินมดเหรอ
ไม่ กระโดดเลย
เหรออ๋อตอนนี้เขารอกินมดให้พลอยไงมาเฝ้าบ้านให้พลอยไง
มันไม่กระโดด
เห็นไหมคะเด็กๆเขาไม่เคยทำร้ายมนุษย์นะคะ
มันไม่กระโดด
เราก็ดูแลอยู่ด้วยกันเนาะ เขาเฝ้าบ้านให้เราใช่ไหม ใช่ไหมพลอย
มันไม่กระโดด
มันไม่กระโดดเขารอกินแมลงไง
มันไม่กระโดด
นี่ตัวนี้มาดูตัวนี้ ตัวนี้เขามาเฝ้าบ้านวันนี้เขามาหาพลอยวันนี้ ปกติเขาจะไปเที่ยวเขาจะหนีเที่ยว
สอง สามสี่ห้า
แล้วเขาจะหนีเที่ยวนะปกติเขาจะหนีเที่ยวนะเนี่ยพี่คางคกเนี่ย เห็นไหมคะเด็กๆเขาจะมีตุ่มมีตุ่มนะคะ
อันนี้รอแมลง
อ๋อเรากินแมลงใช่ไหม พี่คางคกชอบกินอะไร
ไม่ จอด
เด็กๆ
จอด
กินมดได้ไหมกินแอนได้ไหม
จอด
ไหน
จอด
เหรอ นี่เหรอนี่เหรอ
จอด อันนี้จอดอยู่
เลอจอดอยู่เหรอ เขารอกินแมลงไงเขารอกินแมลง
อันนี้ไม่จอดหรอ
แมลงจะมาให้กินไหมเนาะ
ไม่มา
ไม่มาเหรอ มาไหม วันนี้มาคู่เลยเนาะ วันนี้เขามาคู่เลย พี่คางคกเขามาเฝ้าบ้านให้พลอยไงมากินแมลงจำกัดแมลงนะคะเราอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหม อยู่ได้ไหมอยู่ได้เลยเนาะ
ได้ อยู่ได้
เขาเฝ้าบ้านให้พลอยไหม
อันนี้สุ่ม
orange orange อันนี้ orange orange
ของ
ของ
อึ่งอ่าง
อ๋อของไม่ใช่ของอึ่งอ่างของเจ้า
ของเจ้ามะ
ไหว้เจ้า
ไม่เจ้า
อันนี้องครักษ์พิทักษ์บ้านนะคะเขาจะมากินลงแมลงกินแมงกินนูนมากินแมงเม่ามากินแอนเนาะ ใช่ไหม เขาชอบมากินแมนนะเด
อัน็นู้น
กๆวันนี้มาสองตัวเลยใช่แล้วกินแมลงพี่คางคกเขาชอบกินแมลง
รอกินแมง สองอันสองอัน
สองตัวสองตัวค่ะเด็กๆเขาอยู่กับเราได้นะคะเราอย่าไปทำร้ายเราอย่าไปทำร้ายเขานะเด็กๆไฟดับค่ะเราจะไปทำร้ายเขานะเราจะเอาไม้มาแหย่เขานะ
แล้วพลอยปักทูบและ ไฟ
เราอยู่ด้วยกันนะเรารักกันนะเรารักกันคกไหม
ไม่รัก
<laughs> รักเหรอแต่เราจะไปทำร้ายเขานะเรารักเขานะ
ไฟดับ
เขาอยู่กับบ้านเราเขาก็จะช่วยดูแลบ้านเราเนาะ
ไฟดับ ไฟดับ
ใช่ไหมเพื่อนเด็กๆเห็นไหมคะ
ไฟดับ
โอ้
ไฟมาแล้ว
มาแล้วเนาะไปมาแล้วเนาะบ๊ายบายกันบ๊ายบายพี่คางคกก่อน
บา
เจอกันใหม่นะคะ
ย เจอกันใหม่นะคะ
โอเค